เข้าเมืองพี่น้องเอ้ยพาเบิ่งหมองงามๆ ตรงนี้สวนสาธารณะ ติดทะเลนะพี่น้องเอออันนั้นทายบ่ค่อยเห็นเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอาเลี้ยวลีลาแต่รถคันนี้ เบิ่งเมืองเด้อพี่น้องเด้อเมืองบารีงามๆนี่นี่นี่ ฝนสิมาเลยพี่น้องเอ้ย ทางใต้ฝนตกตลอด ฝนตกตลอดเลย ติดทะเลพี่น้องเบิ่งเด้อนี่ มีแต่ทะเลนี่ ทะเลบารีทะเล ลมแห้ง ลมแห้งหนาวอีกแล้ว แต่ทะเลพี่น้องคนออกมาเดินเล่น เด้อผู้ใดอยากมาเที่ยวชิงช้าสวรรค์นี่ <laughs> ยังว่าเอาออกอยู่ตั้งแต่อัน ตั้งแต่พุ่นไหม เพื่อเอามาลงใหม่ มาลงใหม่บ่ ตั้งแต่อันคริสต์มาสพุ่นไหม นี่พี่น้องไปสิเมื่อบ้านและบ้านก่อยนี่ ย่างเลาะไปเรื่อยฮอดบ้านแต่ว่าก่อยบ่ย่างแต่มันไกลอยู่เด้อแต่มีทะเลติดทางไปตลอดเลย บ้านแฟนวะ แค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย